สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำช่วงกลางวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ เก้าสิบแปดจุดแปดสาม ถึง เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสามจุดห้าเก้า ถึง สามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ท่ามกลางวิกฤตการความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนเรียกร้องให้ชาติตะวันตกส่งรถถังเครื่องบินและขีปนาวุธให้ยูเครนเพื่อสกัดกองกำลังรัสเซียขณะที่นางเจเน็ตเยเลนเตือนถึงวิกฤตการรัสเซียยูเครนจะส่งผลกระทบต่อแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกไปจนถึงปีหน้าในขณะที่มีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์รัสเซียยูเครนอาจบรรเทาลงจากยูเครนเตรียมเรื่องนโยบายไม่เข้าร่วมนาโต้หากประเทศเพื่อนบ้านสามารถรับประกันความปลอดภัยให้ยูเครนได้มาใช้ในการเจรจาหยุดยิงกับรัสเซียอีกทั้งพร้อมแลกเปลี่ยนนักโทษด้านอิสราเอลเปิดเผยงานวิจัยว่าผู้สูงอายุที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ไบออนเทคเข็มที่สี่มีอัตราการเสียชีวิตจากโควิดต่ำกว่าผู้ฉีดเข็มที่สามถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และแอสตราเซเนกาได้ประกาศว่ายาแอนติบอดีเอวูเซลได้รับการอนุมัติให้ใช้กับประชาชนทั่วไปในสหภาพยุโรป อี ยู ภาพรวมราคาทองคำยังคงมีความผันผวนตามสภาวะข่าวที่เข้ามากระทบคาดระยะสั้นนะคะจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ตลาดมีความผันผวนนะคะผู้ลงทุนควรเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี สองห้าหกห้า อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด ห้า ครั้งราคาครั้งที่ ห้า เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี สองห้าหกห้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทขายออก สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี สองห้าหกห้า สรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบแปด ราคาเป็นลบไปที่ สองร้อย บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ